คำขอบคุณจากเราแล้วกันนะครับ อ่ะมากันที่ภาพ day ครับภาพ day ภาพ day ภาพ day หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นี่คือสามสิบ นะครับนี่คือสามสิบนี่คือสี่สิบ นะเพราะฉะนั้นโซนแถวนี้แหละที่คิดว่าผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุด ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุด น่าจะมีการสะบัดหางอีกสักทีหนึ่ง แล้วค่อยกลับตัวอาจจะเป็นลักษณะวันนี้อาจจะแดงแล้วก็วันจันทร์สะบัดหางแล้วก็พุธพฤหัส แล้วก็ยกหรือไม่ เดี๋ยวต้องไปแกะไอ้ภาพวีคเดี๋ยวค่อยไปแกะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวค่อยไปแกะเอาวันเนี้ย ถามว่าเมื่อวานนี้เป็นแท่งสัญญาณกลับตัวที่สวยไหมไม่ได้สวยขนาดนั้น ปิดบวกก็จริงครับแต่ถามว่าถ้าเกิดไปอ่านกันตามทฤษฎีแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะบวกได้จะกลับตัวได้อย่างน้อยก็จะต้อง บวกขึ้นมา เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่ตอนนี้มันเหมือนจะยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ยอาจจะพอดีแต่มันต้องบวกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นสัญญาณกลับตัวแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้ถึงกับบวกอะไรขนาดนั้นแล้วก็ขึ้นมาก็ถูกแรงเทขายซ้ำเห็นไหมครับ ถ้าเกิดช่วงปลายตลาดถ้าใครได้ตามดูจะเห็นแรงเทขายซ้ำอยู่ในช่วงปลาย เพราะนั้นการเทขายซ้ำลงมาแบบนี้แสดงว่ามันก็มีคนไม่อยากให้ขึ้นอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ถูกไหมที่ขึ้นไปบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่าไหร่นะ หกสิบห้าไหมเมื่อวานเดี๋ยวดูไฮเมื่อวานนิด ไฮเมื่อวานอยู่หกสิบห้าใช่ เพราะนั้นไฮที่หนึ่งเก้าหกห้าเนี่ยแสดงว่าโซนแถวเนี้ยหกศูนย์หนึ่งเก้า หกศูนย์หนึ่งเก้าหกห้าเนี่ยแหละครับมีคนไม่อยากให้ขึ้นอยู่แต่ไม่รู้ใครนะ มองไม่เห็นเหมือนกัน แต่มันมีคนไม่อยากให้ขึ้นอยู่ครับ เพราะนั้น ผมก็มองว่ามันจะผ่านขึ้นไปง่ายๆก็คงจะไม่ นะครับไอ้ล่างก็รับเพราะนั้นผมถึงมองว่าเดี๋ยวช่วงกลางเดือนเนี่ยวางบล็อกกันไปเลยเนี่ยบล็อกนี้คือช่วง บล็อกนี้คือช่วงต้นเดือนใช่ไหมบล็อกนี้คือช่วงต้นเดือน บล็อกนี้คือช่วงกลางเดือน แล้วก็ช่วงปลายเดือน เพราะนั้นเดี๋ยวช่วงกลางเดือนเนี่ยผมมองว่า sideway ตรงนี้ นะครับ sideway แถวนี้ นี่คือต้น นี่คือกลาง นี่คือปลายเดือนน่าจะกลับมาบวกกัน เพราะนั้นผมถึงบอกว่าเดี๋ยวช่วงนี้ไปอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง sideway ครับ แล้วแน่นอนการ sideway ก็เล่นในกรอบที่ต้องบอกว่าน่าจะอยู่แถวนี้ครับสำหรับกรอบเล็กๆตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ห้า แนวรับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่คิดว่าน่าจะลงมาเอาได้อยู่ แต่ถ้าเกิดหลุดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ขึ้นไปเนี่ย จบ จบแสดงว่าภาพจบละ แสดงว่าภาพจบเราไม่ใช่มองเรามองผิดละถ้างั้น นะครับเดี๋ยวไปดูกรอบเดี๋ยวไปแกะกรอบกันอีกทีหนึ่ง ขึ้นไวก็ดีก็แสดงว่าเป้าเดือนอาจจะไปได้ไกลกว่าเดิมถ้าขึ้นเลยแต่ผมไม่ไม่ไม่ได้มองลักษณะการทำ V shape เอาไว้ในหัวเลยตอนเนี้ย ผมไม่ได้มีภาพนี้ในหัวเลย นะ ภาพของผมก็คือถ้าเกิดเป็นเทรนด์นะครับเป็นการพักฐานในช่วงสี่ชั่วโมงลงมาเนี่ยผมมองว่าโดยพฤติกรรมปกติก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมอ่าสี่ชั่วโมงเราเห็นแบบนี้มาในช่วงสองสัปดาห์ใช่ไหมแล้วผมก็จะมองฟอร์มการเคลื่อนตัวออกข้างก่อน แล้วจะกลับมาขึ้นก็จะฟอร์มตัวขึ้นลักษณะนี้มากกว่า แต่ก็อาจจะไม่ถึงกับทะลุ high หรอกมาเทียบ high เดิมก่อนแล้วค่อยขึ้นกันเดือนหน้า ขึ้นแรงๆขึ้นแบบ สองพันแปดสิบ เดือนหน้าไม่ใช่เดือนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องบอกว่า ให้น้ำหนักค่อนข้างไปทาง sideway หรือกลับมาปิดแถวๆราคาเปิดก็หรูแล้ว นะครับก็หรูแล้ว นะเพราะนั้นผมยังคงมองนะครับ sideway กันก่อนนะช่วงนี้นะนะครับยังไม่มีประเด็นอะไรเข้ามาที่แบบจะดันราคาได้ ก็อาจจะมาแถวนี้ครับ อ่ะ โอเคนะ เพราะนั้นวันนี้แผนวันนี้ก็ต้องบอกว่าให้ระวังการทุบซ้ำ ให้ระวังการทุบซ้ำให้ระวังการปรับตัวลงมาอีกครั้ง ถ้าราคายังไม่ได้ทะลุบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปการทะลุที่ผมบอก มันหมายถึงการที่ body ขึ้นไปยืนสะบัดไปแค่หางไม่นับนะ ระวังเปอร์เซ็นต์ ถึงจะกล้าพูดได้ว่าจะเล่นถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วถามว่าตอนนี้ย่อเยอะไหมย่อซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะย่อซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมเพราะนั้นผมถึงมองว่าไม่น่าจะเล่น สองพันสองร้อย ในขาเดียว นะครับอาจจะแบ่งหลายขาอาจจะเป็นการตั้งฐานใหม่ฝั่งนี้ยกย่อแล้วค่อยขึ้น นะครับเพราะนั้นยกย่อแล้วค่อยขึ้นภาพเดย์เป้าแรกผมจึงมองที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะย่อกลับลงมาสักหนึ่งสัก สองพัน นะครับแล้วค่อยเทคตัวขึ้นต่อ ลักษณะนี้มากกว่าครับ นี่คือสิ่งที่มองการเคลื่อนตัวเอาไว้ ประมาณนี้ครับแต่ว่าจะเอาเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวไปตาม detail ผมก็ไม่ได้รู้อนาคตอะไรขนาดนั้นนะ เออแต่คือมันไอทรงอะไรประมาณนี้แหละ นะ อาจจะย่อลงมาแค่สักสองพันห้าสิบก็ได้ไม่ไม่รู้ว่าไอ้จุดย่อตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ แต่คิดว่าทรงประมาณนี้ครับ ยังคงมองเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นพอเรามองภาพใหญ่แล้วมันก็คือทรงนี้ไงแต่ไอ้ภาพเล็กดีเทลย่อยนี่แหละคือสิ่งที่แบบสิบเหรียญยี่สิบเหรียญนี่แหละที่มันปวดหัวกันอยู่นะ ใช่ไหมเออถ้าเกิดคนเล่นยาวๆก็ถือไปก่อน นะครับถือไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเล่นจังหวะกันไปนะครับ ยังคงมองภาพนี้นะครับไม่ยังไม่กล้ามองเป้าสูงเกินไปกว่าสองหนึ่งห้าศูนย์แต่ยังคงมองว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับ